I don't really want no friends. Is it cool that I
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลังอินฟินิตี้ วันนี้นะคะ รักจังจะพาเพื่อนๆมาชมบ้านสวนละมูลรักจังที่รักจังกำลัง เรียกว่ากำลังปรับปรุงหน้าดินนะคะ ปรับปรุงพื้นที่เพื่อที่จะถมที่ให้เต็มเป็นบริเวณบ้านนะคะเป็นบริเวณทั้งบ้านทั้งสวนจะอยู่ที่เดียวกันเลย ในจุดนี้จะเป็นจุดบริเวณทางเข้าด้านหน้าของบ้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำกำแพงรั้วข้างบ้าน ทางด้านซ้ายมือจะเป็นกำแพงทางด้านเข้าด้านหน้า และตรงนี้เป็นที่ว่างๆ จะเป็นที่ทางรถเข้าไปนั่นเอง ส่วนขวามือตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ด้านขวามือของตัวบ้านตัวกำแพงบ้านนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้ลงเสากำแพง เรากำลังปรับหน้าดินถมที่ให้มันเต็มที่ก่อน เดี๋ยวเราก็จะลงกำแพงด้านนี้นะคะ ที่มองเห็นในแนวนี้ ก็จะเป็น ด้านข้างของตัวบ้าน เดี๋ยวเราก็พอปรับหน้าดินเสร็จ เราก็จะทำกำแพงล้อมข้างยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ตรงเล้าไก่ในจุดนู้นด้านหลัง เดี๋ยวจะพาชมไปนะคะ ก็ด้านนี้ก็คือเป็นด้านทางเข้าบ้านนั่นเอง ที่รักจังจะเอาบ้านน็อกดาวน์มาลง นะคะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอกำแพง กำแพงยังไม่ได้ทำ <laughs> เจอเสาข้างบ้านนะคะ เสากำแพงที่เรากำลังเพิ่งขึ้นเสานะคะ ด้านหน้ายังไม่ได้ใส่ตัวกำแพง บริเวณตรงทางเข้าตรงนี้จะเป็นที่วางบ้านน็อกดาวน์มีลานดินกองอยู่นะคะ ยังไม่ได้ปรับพื้นที่ดินในจุดนี้ค่ะ จุดที่เราจะเอาบ้านมาลงนะคะ ด้านหลังจะเป็นต้นมะม่วง แต่ต้นมะม่วงเดี๋ยวเราต้องตัดออกนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็น กำแพงด้านหน้าอยู่ทางด้านซ้ายมือของตัวบ้านนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นยุ้งข้าวเก่าของพ่อกับบ้านเก่าของพ่อ เดี๋ยวเราจะรื้อออกทำการรื้อออกแล้วก็ปรับหน้าดินตรงนี้ให้เรียบนะคะ เสมอกันเลย ในจุดนี้ก็จะเป็นกำแพงด้านข้าง ของตัวบ้านที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นกำแพงแนวยาวไปเลยนะคะ เสายาวไปเลยตรงนั้น ตัวกำแพงก็จะโค้งเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างก็จะยาวไปเลย ตอนนี้เรากำลังขึ้นเสากำแพงประมาณ เดี๋ยวนะช่วยกันนับนะ <laughs> 2 4 ตามกันไปดูเลยนะคะ ตอนนี้คือกำแพงด้านข้าง 2 4 แล้วนะคะ 6 8 10 12 14 16 เพิ่งลงได้ 16 เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ ยังมีอีกเพราะว่าช่างยืนบังอยู่ นี่เป็นบริเวณที่ติดกับข้างบ้านนะคะ และที่มองเห็นตรงนั้นก็คือจะเป็นห้องน้ำในสวน และที่มองเห็นตรงนั้นก็คือเป็นศาลากลางน้ำนะคะ ศาลาพักผ่อนกลางน้ำนั่นเอง 16 17 18 นะคะ เพิ่งจะลงไว้ได้ 18 เสา แต่เราก็จะกำแพงข้างบ้านของเราก็จะสุดตรงบ่อปลาไปเลยนะคะ ตรงที่ศาลาพักผ่อนกลางน้ำก็จะยาวไปถึงด้านหลังนู่นเลย เราก็จะล้อมด้านหลัง แล้วก็ไปทางด้านขวามือตรงที่ รถกำลังปรับดินอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นรั้วยาวไปเลยนะคะนี่ค่ะ ก็เราทำด้านข้างซ้ายมือก่อนนะคะ บริเวณที่ติดกับเพื่อนบ้านก่อน ตรงนี้กำลังเริ่มทำ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นซุ้มผักของพ่อนะคะ เป็นซุ้มแปลงผัก จะมีผักบวบนะคะ แล้วก็เป็น บวบเขาเรียกอะไรบวบที่เป็น <laughs> เรียกไม่ถูก มีบวบกับบวบเหลี่ยม บวบธรรมดากับบวบเหลี่ยม พูดไม่ถูก แล้วก็มีผักปังนะคะ ผักปังสีแดงเนี่ยค่ะกำลังขึ้นกำลังจะเลื้อยไต่ขึ้นไป ตรงนี้ <coughs> ดินตรงเนี้ยเรากำลังจะปรับหน้าดินให้ถมเต็มด้านหลังของต้นมะม่วงนะคะ ยาวไปถึงตรง เนี่ยค่ะ ตรงที่โอ่งใหญ่อยู่นะคะ ก็จะปรับหน้าดินให้เต็ม จะเป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านเป็นพื้นที่บริเวณหลังบ้าน ในจุดนี้นะคะ ที่มีต้นไม้สองต้นเนี่ย เราก็จะตัดออกนะคะ เป็นบริเวณตัวบ้านที่เราจะเอามาตั้ง นะคะกำลังถมดินเพิ่มเติม ในส่วนที่ยังไม่เต็มนะคะ วันนี้ก็ ลงไป 98 เที่ยวแล้วนะคะ <laughs> สวนใหญ่มากลงไป 98 คันรถแล้วนะคะ ยังไม่เต็ม มาดูว่าจะใช้ไปทั้งหมดกี่คันรถนะคะ กว่าจะเต็ม ยังเหลืออีกหลายคันรถเลย เพราะบริเวณพื้นที่มันจะต่ำมาก ทั้งต่ำแล้วก็พื้นที่ของเราก็จะกว้างแล้วก็ยาวลึกไปถึงตรงนู้นข้างด้านในตรงนู้นเลยนะคะ ก็เลยต้องใช้ดินจำนวนหลายคันรถนั่นเอง นี่จะเป็นคันรถที่ น่าจะคันที่100แล้วมั้งเนี่ย <laughs> คันที่100แน่เลย คันที่100แล้วนะคะ ประจำสวนบ้านละมูลรักจัง แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวต้องเพิ่มเติมอีก จุดนี้ก็จะเป็นจุดหลังบ้านนะคะ ก็กำลังเพิ่มเติมดินอีก1คันรถนะคะ อาจจะเพิ่มอีกหลายคันรถ ตอนนี้ลงมาเทเพิ่มอีก1คันรถก่อน นี่จะเป็นบริเวณ น่าจะเป็นบริเวณเชื่อมโยงกับห้องครัวนะคะ เป็นบริเวณที่จะเดินออกหลังบ้านนั่นเอง กำลังปรับ หน้าดินนะคะพื้นที่ให้เต็ม จุดนี้ก็ต้องเพิ่มเติมอีกนะคะ พื้นที่ก็ยังไม่เต็มเหมือนกัน ในจุดนี้เป็นจุดที่อยู่บริเวณในสุดของสวนเลยนะคะ ก็คือหลังสวนนั่นเอง เขาเรียกว่าหลังสวนใช่ไหม <laughs> หลังสุดของบ้าน ตอนนี้ ก็จะมีทางด้านขวามือจะเป็นเล้าไก่เนาะ แล้วตอนนี้รถดินกำลังปรับนะคะ รถไถดินกำลังปรับหน้าดินให้มัน ได้ระดับเดียวกันในแนวเดียวกันนะคะ ตรงนี้ เนี่ยกำลังด้วยสายตานะคะ เห็นไหมคะว่า การถมดินเนี่ยยังไม่เต็มพื้นที่แนวตรงจะต้องเป็นแนวตรงยังมีจุดที่เว้าอยู่นิดนึง เราก็จะถมดินให้เต็มในจุดนี้เพื่อที่จะ เป็นตรงแนวเดียวกันในจุดด้านหน้าตรงนู้นเลยนะคะไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแนวยาวออกไปจนสุดถนนเลย ทางด้านขวามือก็จะเป็นเล้าไก่เนี่ยตอนนี้ <laughs> ได้เวลาที่รักจังจะต้องมาดูแลไก่แล้ว ด้านนู้นก็จะเป็นบริเวณสวนนะคะขวามือ เนี่ยค่ะกำลังปรับนะคะบริเวณ ลานดินให้เป็นพื้นที่เต็มพื้นที่เลยรักจังก็จะเอาต้นไม้มาลงนะคะ ปลูกผักปลูกต้นไม้ในบริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณสวน ทั้งหมดเลย แล้วพอพื้นที่เต็มแล้วเราก็จะทำกำแพงนะคะ ยาวไปเลยนะคะ นี่กำแพงจะเป็นบริเวณทางด้านขวามือของตัวบ้าน สุดตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะคะนี่คือจะขอบที่เป็นต้นไม้เป็นขอบคันดินตรงเนี้ยจะเป็นบริเวณขอบเขตหลังสวนของเรานะคะ ก็จะเป็นแนวยาวตรงนู้นไปเลยนะคะ ตามแนวต้นไม้เลย เราก็จะทำรั้วยาวมาเลยนะคะ เป็นรั้วยาวมาเลยนะคะ จน สุดขอบเขตตรงนี้นะคะ แล้วก็แนวนี้ก็จะเป็นแนวรั้วเหมือนกัน ยาวไปจนถึงด้านหน้านู่นเลยนะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ อันนี้เรา เติมดินนะคะ ทั้งหมด 13 บวก 89 เท่าไหร่คะ102คันรถเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้พ่อกำลังตรวจงานอยู่นะคะ พ่อกำลังดูว่าดินพอไหม ต้องเข้าไปดูพ่อก่อน ในจุดนั้นว่าดินพอไหม บริเวณจุดนี้จะเป็นจุด ทาง เข้าสวนอีกทางหนึ่งนะคะ ที่จะอยู่ปีกขวาของตัวบริเวณ บ้านสวนละมูลรักจัง กำลังทำแนวขอบถนนนะคะ ในจุดที่เป็น ที่ดินของเรา ตัวนี้ต้องปรับ หน้าดินให้เป็นขอบ พื้นที่ภายในบริเวณสวนของเรา ในสวนของรักจัง นี้พอดีว่ารถที่เขา เกตดินเนาะเขายังทำไม่ได้ระดับ เราก็เลยต้องมาปรับระดับของเราเอง ในจุดนี้รักจังกับอาเฮียช่วยกัน มีอาการหอบเล็กน้อยนะคะ เราจะปรับแนว ดินให้สูงกว่าถนนเล็กน้อย ในจุดนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ